ครับผมสวัสดีนะผมวันนี้อยู่กับผมแทนเด็กบนดอยครับผมวันนี้ผมมินนี่ครับผมนี่ฮะอันนี้คือเป๊ปซี่นะผมแล้วก็กัปตันฮุกนะผมไม่ใช่กัปตันแจนนะนี่ครับผมเดี๋ยววันนี้เนี่ย ผมจะเอากัปตันไอ้ประทัดเนี่ยหยอกเข้าใส่ในเป๊ปซี่ดูนะผมพี่น้องคิดว่า ประทัดเนี่ยจะดับหรือไม่นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะผมว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะผมเดี๋ยวถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา โอเคนะผมมาอันดับแรกนะผมเราก็จะวางเป๊ปซี่ไว้ตรงนี้นะผมนี่ฮะ นี่จากนั้นเดี๋ยวเราขอแกะก่อนนะ เราจะขอแกะแบบ อ่า อ่ะ นี่ผมเดี๋ยวเราขอแกะก่อนนะผมมา นี่โอ้โหพี่น้องโอ้โหโอ้โหซ่าว่ะ ดูดิ อ่า แกะแบบนี้ครับผม มา เอาอันนี้ ปึ้ม มาจุดกันนะผม คิดว่าดับหรือไม่นะผมอ่ะ โอ้ เดี๋ยวผมจะจุดแล้วก็จะจะดันลงไปเนาะ มาผม โอ้โหพี่น้องครับเดี๋ยวมาดูกันนะผม เฮ้ย ดับว่ะ ดับได้ไงอ่ะ ดับว่ะ เฮ้ยยังนะ เฮ้ยมาละมาละ ดับครับผม มา อย่า โอ้ ยังเดือดอยู่นะ อย่าไปทำตามนะผมพี่น้องฮะ นี่ครับผม มันอันตรายนะผมมาโอ้โหเสียวๆอยู่นะเนี่ยมาเดี๋ยวเราเอาใหม่รอบนึง มารอบนี้จะขอนานๆหน่อยแล้วกัน ไปโอเค โอ้โห โอเค โอ้โห เป็นไงโอ้โห พี่น้องครับดูครับผมโอ้ย หายหมดเลยว่ะ น้ำเป๊ปซี่โอ้โหดูดิ โอ้โหพี่น้องครับ แต่เลยนะครับผมนี่ฮะ หุย โอ้โหบอกเลยว่าแลนนะผมนี่ครับผมโอ้โห นี่เดี๋ยวเราเอานี่ใหญ่ไปไกลๆหน่อยแล้วกันเพื่อที่จะไอ้นี่ อ่ะ เอาแบบนี้แล้วกัน นี่ครับผมอ่ะ โอเค โอ้ มา โธ่เฮ้ยจะโดนประทัดละนี่ ไม่เหลือครับผมสองน้าก็ไม่เหลือละดูดิ โอ้ รอบนี้เรามาแบบ อีกนัดหนึ่งครับผม เราจะขอไงขึ้นหน่อยดิอ่ะ อ่า ทางนี้ดีกว่านะ รอบนี้ไม่รู้จะปลิวไปทางไหนนะผมพี่น้องเรามาดูกันนะผม ไม่ปลิวครับผมไม่ปลิวไปทางไหนนะผมแต่ก็อยู่ที่เดิมโอ้ รูปภาพของนี่ครับผม กัปตันฮุกนะฮะนี่ฮะ นี่ครับผมเป็นไงฮะ แต่กระจุยกระจายหมดยังไม่ถึงกระจุยกระจายนะแต่ก็นี่ครับผมโอ้โหนี่ฮะ โอเค คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ผมถ้าใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมไปด้วยผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณครับสวัสดีครับ